ลองลุกขึ้นเดินสิคะ ระหว่างเราขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว ข้างในเราก็ปกติอยู่ นะ เราก็เห็นความปกติข้างในที่มันไม่มีอะไร นะ อืม เดิน เดินสบายๆ เดินเลยค่ะ เดินสบายๆ ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ระหว่างเดินเราก็อยู่กับจิตนิ่ง จิตว่าง จิตเฉยของเราข้างใน แล้วก็เห็นขันธ์ห้ามันเดินอยู่ โดยที่เราไม่ต้องไปกำหนดนะ เออ หัน หันไปทางนี้ โดยที่เราไม่ต้องไปกำหนดนะ เท้ากระทบพื้นหรือกำหนดลมหายใจไม่ต้องกำหนดตรงไหนเลย รับรู้เป็นองค์รวม รับรู้ตัวขันธ์ห้าที่มันเหมือนหุ่นยนต์ที่มันไม่ใช่เราเนี่ย นะ ที่มันเดินอยู่เนี่ย อืม แต่ภายในอย่าลืมนะ ปักหลักตั้งมั่น ยืนกราน ครูใช้สามสามตัวเลย นะ เราจะได้ปักหลักตั้งมั่นยืนกรานอยู่กับจิตนิ่ง จิตว่าง จิตเฉยของเรา ที่มันไม่ขยับขับเคลื่อน แล้วเห็นข้างนอกมันเคลื่อนไหวไป เคลื่อนไหวไป เคลื่อนไหวไป นะ น้ำไหลนิ่งของหลวงพ่อชา ข้างในมันก็นิ่งสงบไม่เคลื่อนไหวไม่เปลี่ยนแปลง เห็นไหม ข้างในมันนิ่ง มันเฉย มันว่าง มันสงบ มันไม่เปลี่ยนแปลง แต่ข้างนอกมันก็เปลี่ยนแปลงไป ได้ยินเสียงครูเกิดเกิดดับดับ ตาคุณก็มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างตามปกติของคุณ แต่คุณไม่ต้องไปใส่ใจอะไร มาใส่ใจตัวจิตนิ่งจิตว่างของคุณ แล้วก็เห็นขันธ์ห้ามันเดิน และเห็นเลยว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เรา เห็นไหม มันคือก้อนทุกข์ก้อนธาตุ ตัวเราที่แท้จริงคือตัวจิตนิ่งจิตว่างตัวเนี้ย ที่มันใสสะอาดบริสุทธิ์ ที่ดูแล้วมันธรรมดาธรรมดา มันธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา นะ เออ มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่แสนจะธรรมดา แต่มันไม่ธรรมดา เห็นไหม เออ ต้องใช้คำว่า เออ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ เออ ที่แสนจะธรรมดา แต่มันไม่ธรรมดา เห็นไหม เออ มันไม่ธรรมดาเพราะอะไร เพราะมันพาเราหลุดเราพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงในวัฏสงสาร เป็นจิตที่พาเราไม่ต้องกลับมาเกิดอีกเลย เห็นไหม เออ มันดูธรรมดาธรรมดาดูให้ดีสิ มันไม่มีอะไรอ่ะ มันก็นิ่งๆ เฉยๆ ว่างๆ สงบไม่เปลี่ยนแปลง ในขณะที่ข้างนอกขันธ์ห้า อืม มันก็เดินนะเออมันเหมือนหุ่นยนต์ที่เดินอยู่ที่มันไม่ใช่เรามันคือก้อนทุกข์ก้อนธาตุ นะเห็นไหมเป็นก้อนทุกข์ล้วนๆเลย เออเพราะฉะนั้นอย่าไปแบกมัน อ่าอยู่กับจิตว่างจิตนิ่งจิตเฉยไปเลยแล้วลองดูสิทิ้งขันเลย ไม่สนใจไม่ต้องสนใจการเดินอยู่กับจิตนิ่งจิตว่างจิตเฉยของเราไป แล้วไม่ต้องสนใจการเดิน อยู่กับจิตนิ่งจิตว่างจิตเฉยไปเลยแล้วไม่ต้องสนใจการเดิน แต่เนื่องเนื่องจากว่าเห็นไหม มันยังไงมันก็ยังรับรู้การเดินอยู่แต่ไม่ต้องใส่ใจมัน เมื่อกี้เราใส่ใจการเดินใช่ไหมประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อยู่กับจิตนิ่งจิตว่างของเรา เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเออก็เรียกว่าเดินเห็นทั้งสองฝั่ง คราวนี้เดินทิ้งขันเลยค่ะ เออเดินทิ้งขันก็คือกลับไปอยู่กับจิตนิ่งจิตว่างจิตเฉยของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่แล้วแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจขัน แต่สังเกตไหมเราก็เห็นมันอยู่ดีแต่ไม่ต้องใส่ใจมันเออลองดูสิถ้าเราเดินแบบเนี้ยมันจะเบามากเลย เดินแบบทิ้งขันเดินแบบไม่แบกขัน ขันห้าเป็นของหนักเน้อ พาลาหะเวปัญจขันโทขันห้าเนี้ยเป็นของหนักเน้อเป็นภาระที่เราแบกมันไว้ นั่นจะไปแบกมันทำไมไม่แบกมันแล้วทิ้งมันเลย เรามีที่อยู่ใหม่นะฮะที่ใหม่ที่มันปลอดภัยที่มันเป็นอิสระนะเออเห็นไหมอยู่กับจิตนิ่งจิตว่างจิตเฉยของเราเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแล้วก็กลับไปเห็นขันเดินแต่ไม่ต้องใส่ใจขัน แต่มันเห็นอยู่ดีแหละนะคะไม่ต้องใส่ใจขันนะอยู่กับจิตนิ่งจิตว่างจิตเฉยร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม เป็นการเติมกำลังของสติสมาธิปัญญาญาณให้กับจิตตัวนี้เห็นไหมคุณเห็นไหมว่ามันหลุด มันอยู่คนละฝั่งกับขันเลย เออมันอยู่คนละฝั่งฝั่งจิตนิ่งจิตว่างจิตเฉยเนี่ยเป็นฝั่งพ้นทุกข์เป็นฝั่งโลกุตระธรรมแล้วกลับไปเห็นฝั่งทุกข์เห็นไหมเห็นทั้งฝั่งพ้นทุกข์และเห็นทั้งฝั่งทุกข์ นะปุถุชนคนทั่วไปเห็นแต่ฝั่งทุกข์ไม่เห็นฝั่งพ้นทุกข์แต่สำหรับผู้ที่เป็นอริยชนเนี่ยเขาจะเห็นฝั่งพ้นทุกข์ด้วยแล้วก็เห็นฝั่งทุกข์ด้วยจะเป็นอริยชนขั้นไหนก็ขึ้นอยู่กับกำลังญาณที่คุณฝึกมาถ้ากำลังญาณคุณฝึกมาจนเต็มที่แล้วเนี่ยมันก็ขาดได้เลยเนี่ยเดินเดินอยู่เนี่ยมันก็ขาดได้เลยนะ ขาดแล้วขาดเลยนะเห็นไหมเห็นมันแยกจากกันไหม เห็นไหมว่ามันแยกจากกันมันขาดออกจากกัน นะไอ้จิตนิ่งจิตว่างจิตเฉยกับขันเนี่ยมันอยู่คนละฝั่งกันเลย ขันมันอยู่ฝั่งทุกข์จิตว่างจิตนิ่งจิตเฉยเนี่ยมันอยู่ฝั่งพ้นทุกข์เห็นไหมอยู่คนละฝั่งแยกออกจากกันแยกออกจากกัน หลุดออกจากกันขาดออกจากกันเห็นไหมมันหลุดออกจากกันมันหลุดออกจากขันธ์แล้วเห็นไหม เออมันขาดแล้วขาดในขั้นไหนล่ะไปประเมินตัวเอง อ่างั้นใครที่มาแบบยังไม่ขาดเอาให้ขาดเลยวันเนี้ย อ่าอยู่กับจิตว่างของเราไปเลยอยู่กับจิตที่มันว่างที่มันไม่มีอะไรข้างในที่มันธรรมดาเนี่ยนะที่มันไม่มีตัวตนไม่มีกิเลสตัณหาอุปทานไม่มีความคิดปรุงแต่งเนี่ย แล้วก็นะไม่สนใจขันธ์ห้าด้วยนะทิ้งมาเลยขันธ์ห้า เห็นเลยไหมว่าขันธ์ห้าก็อยู่ส่วนขันธ์ห้าอยู่ฝั่งทุกข์ไม่ใช่เรา เนี่ยแยกเป็นอิสระออกมาเลยไม่ไปเกาะไม่ไปติดไม่ไปยึด นะเห็นไหมขาดเลยเอาให้ขาดเลยเดินให้ขาด เดินให้ตัวจิตนิ่งจิตว่างเฉยเนี่ยมันขาดออกมาจากขันธ์มันหลุดออกมาจากขันธ์ ให้ความใส่ใจจิตว่างจิตนิ่งจิตเฉยนั้นหลายคนเอ่อมามามีไม่ใช่ทุกคนนะมาแล้วแต่นะบางคนก็จากนิ่งจากเฉยเหลือแต่มันไม่มีอะไรมันก็ว่างเออก็ได้นะบางคนก็อาจจะนิ่งอยู่เฉยอยู่แต่คุณจะเห็นว่าในความนิ่งความเฉยก็ดีมันไม่เปลี่ยนแปลงมันเป็นอมตะนิรันดร์แล้วมันหลุดเป็นอิสระจากขันธ์แล้วมันไม่มีอะไรเลยในเนี้ยนะไม่มีตัวตนไม่มีกิเลสตัณหาอุปทานไม่มีความคิดปรุงแต่ง เป็นสภาพที่เรียกว่าวิสังขตตังจิตตังตัณหานังขยมัชฌคา บัดนี้จิตของเราเข้าถึงแล้วซึ่งวิสังขารอะไรอะไรจะปรุงแต่งจิตตัวนี้ไม่ได้อีกแล้วจิตของเราหลุดพ้นแล้วจากตัณหาเห็นไหมเออมันหลุดแล้วเออหลุดพ้นจากตัณหาจากอวิชชาเพราะว่าทั้งตัณหาทั้งอวิชชาต่างๆมันอยู่กับขันธ์ทั้งสิ้นเนี่ยจิตเราหลุดออกจากขันธ์ก็หลุดออกจากตัณหาหลุดออกจากอวิชชา ใครที่เห็นสภาวะแยกส่วนชัดเจนเนี่ย คุณตอบตัวเองได้เลย ประเมินตัวเองได้เลยว่ามัน จบแล้วหรือยัง นะครูก็ไม่ได้ให้ความใส่ใจหรอกนะตรงนี้ใส่ใจของครูก็คือการให้คุณนำสิ่งนี้กลับไปใช้ให้เป็นประโยชน์ในชีวิตไปเป็นฐานของการดำรงอยู่ในชีวิตประจำวันนั้นในชีวิตประจำวันทำอะไรอยู่ก็ตามยืนเดินนั่งนอนอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันทำงานทำการอะไรแล้วแต่กลับมาคอยวกกลับมาอยู่กับจิตนิ่งจิตว่างจิตเฉยของคุณเนี่ยให้เป็นปกติให้ได้เป็นปกติเลย ทำให้อย่างเงี้ยเป็นวสีเป็นปกติจนชำนาญเลยทำไปจนตายนะ นะเออนั่นแหละนะเป็นการมันไม่ปฏิบัติธรรมมีแต่ได้ไม่มีเสียคุณถึงจิตจบแล้วคุณก็เติมกำลังสติสมาธิปัญญาให้กับตัวจิตตัวนี้ให้กลับมาใช้กับขันธ์ เออมาอยู่กับขันธ์อย่างเข้าใจขันธ์อยู่กับขันธ์แต่ไม่ยึดขันธ์เป็นตัวเราของเราอีกต่อไปแล้วมาใช้ขันธ์ในการทำงานเออมาเป็นนายของขันธ์ไม่ใช่มาเป็นทาสของขันธ์อีกต่อไป เห็นทั้งสองฝั่งเลย พระอรหันต์คือผู้มีปกติเห็นทั้งสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งคุณก็อยู่กับจิตนิ่ง จิตว่างจิตเฉยข้างในของคุณไป เออ และขณะนี้คุณไม่ต้องสนใจขันธ์ด้วย เออ แต่คุณก็เห็นเขาอยู่ดี เห็นทั้งสองฝั่ง ใช่ไหม พระอรหันต์คือผู้มีปกติเห็นอย่างเงี้ย เห็นทั้งสองฝั่ง ข้างในท่านก็อยู่กับจิตนิ่ง จิตว่างจิตเฉย ที่มันสงบเย็นเป็นนิพพาน อยู่อย่างอริยบุคคลผู้ประเสริฐ ที่มีความสุขสงบร่มเย็น มีนิพพานเป็นเครื่องอยู่ หรือมีนิพพานเป็นวิหารธรรม พระพุทธเจ้า ท่านครั้งหนึ่งที่ท่านได้พบพระสารีบุตร ท่านก็ถามว่าสารีบุตร ทำไมเธอดูหน้าตาผ่องใส เธอมีอะไรเป็นวิหารธรรม หรือเป็นเครื่องอยู่หรือ นะพระสารีบุตรก็ตอบว่าข้าพุทธเจ้ามีสุญญตาเป็นวิหารธรรมพระเจ้าข้า พระเจ้าก็ตรัสตอบว่านะ ตถาคตเองก็มีสุญญตาเป็นวิหารธรรมเช่นเดียวกัน เห็นไหมเออเราขณะนี้เราก็อยู่กับ นะฝั่งหนึ่งเราก็อยู่กับจิตว่างที่มันเป็นนะสุญญตา มันว่างจากตัวตนว่างจากกิเลสตัณหาว่างจากอุปทานว่างจากความคิดปรุงแต่งก็คือสุญญตานั่นเองนะเนี่ยเราก็กำลังนะอยู่กับสุญญตาข้างในหรืออยู่กับอมตะธรรมอมตะธาตุข้างในและข้างนอกเราก็เห็นขันธ์ห้ามันเดินไปแล้วเราก็ไม่ได้ใส่ใจนะ เนี่ยอยู่ได้ทั้งสองฝั่งเลยเออเห็นไหมนะพระเจ้าท่านก็มีนะ อมตะธรรมอมตะธาตุหรือธาตุบริสุทธิ์หรือสุญญตาธาตุนะที่เรากำลังอยู่ขณะนี้จิตว่างจิตนิ่งจิตเฉยเนี่ยตัวเดียวกันหมดคุณจะใช้อะไรก็ได้แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าข้างในคือสภาพของเอ่อสภาพของความ ความความไม่มีอะไร ไม่มีตัวตนนะที่มันไม่เปลี่ยนแปลงเป็นอมตะนิรันดร์ พระเจ้าตรัสเอาไว้แล้วว่ากายคตาสติที่บุคคลเจริญแล้วเท่ากับเจริญอมตะธรรม กายคตาสติที่บุคคลซ่องเสพแล้วเท่ากับซ่องเสพอมตะธรรม กายคตาสติที่บุคคลไม่ประมาทแล้วเท่ากับไม่ประมาทในอมตะธรรมเห็นไหมขณะนี้เรากำลังเจริญ กายคตาสติเห็นไหมเห็นกายที่เดินอยู่นะฮะแล้วก็เจริญอมตะธรรมก็คือจิตนิ่งจิตว่างที่เราอยู่ขณะนี้ข้างในไปด้วยพร้อมๆกันเจริญก็คือพัฒนาคือทำให้มาก ทำให้มากเจริญให้มาก นะได้ผลมาก ภาวิตาพหุลีกตา นะทำให้มากเจริญให้มากได้ผลมาก เออเพราะฉะนั้นคนที่มาฝึกใหม่ๆเนี่ยครูจะแนะนำให้เดินจงกรมให้มาก ปัจจุบันนี้ครูก็ยังเดินจงกรมของครูอยู่นะเช้านะเจ็ดโมงเช้าสองทุ่มที่เวลาที่ใครไปอยู่ในกลุ่มไลน์เนี่ย นะเวลาเราเปิดคลิปตอนเช้าๆครูจะมีเปิดคลิปนะเจ็ดโมงเช้าสองทุ่มให้เราได้ฟัง นะแล้วก็เราก็สามารถเดินจงกรม นะแล้วก็อยู่กับจิตนิ่งจิตว่างจิตเฉยของเราแล้วก็ฟังเนี่ยเหมือนขณะเนี้ยฟังครูพูดไปเห็นไหมเราก็สามารถได้ยินครูพูดและข้างในเราก็อยู่กับจิตว่างของเราแล้วก็เห็นขันธ์ห้าเดินอยู่คุณเห็นไหมว่านี่คือข้อวิเศษของจิตว่างจิตว่างเนี่ยมันรับรู้หมดอ่ะ นะมันรับรู้ตัวเองที่ว่างแล้วมันก็เห็นการทำงานของขันธ์ห้าได้ยินเสียงครู นะเออเกิดเกิดดับดับเสียงเก่าดับไปเสียงใหม่เกิดขึ้นนะตาคุณก็มองเห็นสิ่งต่างๆข้างนอกที่มันเคลื่อนไหวเห็นข้างนอกเห็นไหมเห็นนอกจากเห็นเราเคลื่อนไหวเห็นเพื่อนๆเราก็เคลื่อนไหวไปมาแต่เราไม่ได้ใส่ใจเราก็มาอยู่กับจิตว่างจิตนิ่งจิตเฉยของเราข้างในไม่ได้ใส่ใจอะไรข้างนอกแม้กระทั่งกายเราเราไม่ใส่ใจเนี่ยนะเดินทิ้งขันธ์นะแล้วก็เป็นการเจริญทั้ง กายคตาสติและเจริญอมตะธรรมไปด้วยพร้อมๆกันเห็นไหมเป็นการฝึกเจริญเติมกำลังของสติสมาธิปัญญาญาณให้กับจิตตัวเนี้ยให้มันที่มันยังไม่หลุดให้มันหลุด ที่มันหลุดในขั้นต้นให้มันหลุดในขั้นกลางที่หลุดในขั้นกลางให้มันหลุดในขั้นสุดท้ายเนี่ยใครจะพร้อมหลุดหลุดเลยนะคะ เห็นมันแยกส่วนออกมาชัดไหม เห็นเห็นชัดไหมว่าไอ้จิตนิ่งจิตว่างเฉยของเราเนี่ยมันอยู่ฝั่งพ้นทุกข์อยู่ฝั่งโลกุตตรธรรมและไอ้ขันธ์ที่มันเดินอยู่เนี่ยมันอยู่ฝั่งทุกข์คือฝั่งโลกียธรรมอยู่คนละฝั่งเลยแต่มันมาทำงานด้วยกัน ทำงานด้วยกันกลมกลืนกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวกันเห็นไหมมันทำงานด้วยกันแต่มันไม่เกาะเกี่ยวกัน เพราะฝั่งหนึ่งมันคือฝั่งเกิดเกิดดับดับฝั่งหนึ่งมันไม่เกิดไม่ดับมันลึงแต่มันมาทำงานด้วยกันมันเห็นเนี่ยมันเห็นดูอยู่เนี่ยแต่มันไม่เกาะเกี่ยวกัน มันหลุดออกจากกันเห็นไหมมันหลุดมันขาดมันแยก นะเข้าใจไหมเออถ้าใครเข้าใจแล้วก็รับรู้ได้ถึงมันหลุดมันขาดมันแยกจะเป็นตัวไหนก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเออเป็นคำที่เรารู้สึกว่ามันทำให้เรา เข้าใจ เออ เห็นแยกกันเลยนะในพันธนสูตรนะในพันธนสูตรพระเจ้าตรัสเอาไว้แล้วว่านะ เออเครื่องจองจำคือขันธ์ห้า เออเครื่องจองจำให้เราอยู่กับความทุกข์เครื่องจองจำให้เราอยู่กับสังสารวัฏ เนี่ยคือขันธ์ห้าและตัวหลักๆของขันธ์ห้าก็คือตัววิญญาณที่ทำงานกับอีกสี่ขันธ์เป็นขันธ์ห้าแต่บัดนี้เนี่ยจิตบริสุทธิ์ของเราได้หลุดออกจากวิญญาณหลุดออกจากขันธ์แล้วเห็นไหม เห็นไหมมันหลุดออกจากกรงขังของชีวิตหลุดออกจากสังสารวัฏหลุดออกจากกองทุกข์แล้วเห็นไหมเห็นชัดไหม เออนะเห็นว่ามันแยกมันขาดมันหลุดออกมาไหมเออเนี่ย เนี่ยเรามาปฏิบัติร่วมกันเติมกำลังของสติสมาธิปัญญาญาณให้กับไอ้ตัวจิตของเราตัวนี้ใครยังไม่หลุดมันจะได้หลุด เออหลุดออกจากทุกข์หลุดออกจากขันธ์หลุดออกจากเนี่ยวิญญาณเนี่ยอืม ฉะนั้น ครูแนะนำนะนะสำหรับผู้ที่นะนะทั้งผู้ใหม่และผู้เก่านั่นแหละนะทำไมแนะนำการเดินจงกรม เพราะว่าการเดินจงกรมพระเจ้าตรัสไว้ข้อดีของการเดินจงกรมก็คือข้อหนึ่ง ทำให้สมาธิตั้งมั่นมันได้ทั้งสมาธิตัวนอกและสมาธิตัวในเพราะฉะนั้นระหว่างเนี้ยในระหว่างที่เราเดินจงกรมอยู่ถ้าเกิดมีความคิดเกิดเผลอเพลินไปคิดอะไรไม่ต้องไปทำอะไรกับความคิดเลยนะกลับมาอยู่กับจิตว่างจิตนิ่งจิตเฉยของเราให้ทรงตัวแล้วเราก็จะเห็นร่างกายมันเดินอยู่แล้วไม่ต้องไปใส่ใจการเดินนะอยู่กับจิตว่างของเราแล้วไม่ต้องใส่ใจความคิดด้วยมันมาแล้วมันก็ไปมันอยากจะคิดก็ช่างมันมันปล่อยให้มันคิดไปขออย่างเดียวให้เราปักหลักยืนกรานตั้งมั่นอยู่กับจิตว่างนี้ให้ได้ มันอยากจะคิดให้มันคิดไปเออเดี๋ยวมันก็เลิกคิด นะเพราะความคิดมันเป็นมายามันมาแล้วมันก็ไปไม่มีใครคิดทั้งวันทั้งคืนหรอก นะคนที่คิดทั้งวันทั้งคืนคือคนบ้า นะเออนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้คิดทั้งวันทั้งคืนนะแต่ว่าไอ้ตัวนี้การเข้ามาอยู่กับตัวนี้เราจะรู้เท่าทันความคิดเราจะเห็นความคิดว่ามันไม่ใช่เราแล้วมันมาแล้วมันก็ไปไม่ต้องไปให้ค่ามัน เออไม่ไปไปไปให้ความใส่ใจเหมือนเราไม่ใส่ใจขันเนี่ย เออเราก็ไม่ใส่ใจความคิดมันมาแล้วมันก็ไป เออ หรือต่อไปนะแม้แต่ทั้งเป็นอารมณ์เราก็ไม่ต้องไปใส่ใจอารมณ์แค่ปักหลักยืนกรานตั้งมั่นอยู่กับจิตนิ่งจิตว่างจิตเฉยของเราแล้วเราจะเห็นว่าอารมณ์นั้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ระหว่างนั้นนะเราก็อย่าไปใช้มันก็คือระหว่างนั้นเราก็ตั้งมั่นอยู่ไม่คิดไม่พูดไม่ทำ เออไม่ใช่พูดกำลังขณะที่กำลังมีอารมณ์คราวนี้แหละพูดด้วยอารมณ์นั้นขณะที่มีอารมณ์เรากลับมาอยู่กับตัวนี้เลยแล้วก็ไม่พูดหยุดพูดนะเพราะฉะนั้นเมื่ออารมณ์นั้นนะหายไปแล้วเมื่ออารมณ์โกรธนั้นหายไปแล้วเราถึงได้พูด นะอย่าพูดในขณะที่เรามีอารมณ์ก็คือไม่ใช้มัน นะไม่ใช้เอ่อไม่ใช้อารมณ์นั่นเองนะเออเพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้อารมณ์นั้นได้ก็คือเราอยู่กับจิตนิ่งจิตว่างจิตเฉยของเราฝึกเลยค่ะใช้ตัวนี้ไปเป็นตัวฝึกในชีวิตประจำวันด้วย นะข้อดีของการเดินจงกรมคือหนึ่งได้สมาธิตั้งมั่นทั้งตัวนอกและตัวใน ข้อที่สองทำให้ อาหารย่อยง่ายเพราะฉะนั้นหลังอาหารเช้ากลางวันเย็นเนี่ยเรามาเดินสักห้านาทีสิบนาทีนะมันจะช่วยทำให้อาหารย่อยง่ายดีกับสุขภาพด้วยสามสุขภาพแข็งแรง อาหารย่อยง่ายข้อที่สอง สามสุขภาพแข็งแรงสี่อดทนต่อการเดินทางไกลข้อห้าข้อนี้สำคัญทำให้เรามีความเพียรมากเห็นไหมเวลาเราเดินเนี่ยเราจะมีความเพียรมากเวลาเรานั่งบางทีนั่งแล้วหลับเลย สบายไม่ต้องคิดหลับไปเลยนะตกภวังค์แทนที่จะเป็นภวังค์ตื่นตื่นรู้กลายเป็นภวังค์หลับไม่ได้ประโยชน์นะหลายคนพอนั่นแล้วก็หลับ นะพอหลับแทนที่จะ พอเวลาเราตื่นอยู่เนี่ยข้อดีอย่างที่ครูพูดระหว่างเราตื่นแล้วเราอยู่กับจิตว่างเนี่ยจิตว่างเขาจะกลับมาทำหน้าที่ชำระนะ กิเลสโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะที่เมื่อกี้ครูพูดแล้วหรือยังไม่ทราบเนี่ยแต่ที่ว่ามันจะกลับมาชำระเนี่ยที่พระเจ้าพูดว่านะเมื่อเราปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ที่เรากำลังปฏิบัติอยู่นี้นะแล้วมันเกิดสติสัมปชัญญะเกิดขึ้นมานะสติสัมปชัญญะที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะกลับไปชำระนะพวกกิเลสต่างๆกิเลสของเธอนะขณะที่เธอปฏิบัติสติปัฏฐานสี่เกิด สติสัมปชัญญะเนี่ยเราได้ทั้งสติสัมปชัญญะนอกและในนะ เกิดนะเธอจะปรารถนาหรือไม่ปรารถนาที่จะชำระกิเลสแต่กิเลสของเธอได้ถูกชำระไปโดยที่เธอไม่รู้ตัว เปรียบประดุจดัง ชาวประมงที่ลากลูกกระเพื่อนเรือเรือสีกับกากเรือเป็นประจำทุกวันแต่ชาวประมงไม่รู้หรอกลูกกระเพื่อนสึกไปเท่าไหร่เราเองเราก็ไม่รู้หรอกว่ากิเลสที่เรามันนอนเนื่องในขันธสันดานเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนแต่สิ่งเนี้ยมันจะถูกชำระไป นะเบาบางลงไปแต่จริงๆเนี่ยเราจะรู้เราจะรู้เลยว่าเราโลภน้อยลงโกรธน้อยลงหลงน้อยลง พอโลภน้อยลงโกรธน้อยลงหลงน้อยลงเราก็ทุกข์น้อยลง เราจะใจเย็นลงเราจะ มีจิตใจที่นะเย็นสงบเย็นอยู่ข้างในข้างนอกอะไรจะเกิดขึ้นเราก็แก้ปัญหาไปตามเหตุตามปัจจัยของสมมุติข้างนอกนะปล่อยวางแต่ไม่ปล่อยปละละเลย นะ เออข้างในมันปล่อยวางข้างในข้างในมันปล่อยมันวางโดยอัตโนมัติของมันเองเพราะมันไม่ยึดเมื่อมันไม่ยึดมันก็ไม่ต้องไปวางอะไร เห็นไหมไอ้ตัวตัวจิตนิ่งจิตว่างจิตเฉยเนี่ยมันเป็นอะไรที่เบ็ดเสร็จ ในตัวของมัน ในเพราะมันไม่ยึดเมื่อมันไม่ยึดมันก็ไม่ต้องไปปล่อยไปวางอะไรอารมณ์ใดๆเกิดขึ้นแค่คุณปักหลักอยู่กับตัวเนี้ยมันวางของมันเอง อารมณ์มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับเองไม่ต้องไปวางอะไรมันวางเองโดยอัตโนมัติเห็นไหมเห็นความวิเศษไหม เออเห็นความวิเศษของตัวจิตตัวนี้ไหมจิตบริสุทธิ์พิสุทธิ์ใสจิตตัวนี้คือจิตที่พระเจ้าทรงค้นพบในคืนวันเพ็ญเดือนหก นะเมื่อ สองพันหกร้อย กว่าปีมาแล้วเนี่ยท่านก็อยู่กับลมหายใจแบบที่ครูสอนเนี่ยนะฮะเสร็จแล้วจิตของท่านก็นะเรียกว่าวกกลับเข้ามา ข้างในมาเจอรู้ตัวนี้มาเจอรู้ที่มันเป็นญาณญาณรู้ญาณเห็นที่เรียกว่าอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ นั้นใน ZEN เนี่ยถ้าถามเขาว่าเขาพระเจ้าตรัสรู้อะไรเขาจะไม่ได้พูดว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่เขาจะพูดว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ นะตรัสรู้ตัวนี้และไอ้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนี่แหละมันทำให้เกิดการรู้แจ้งอริยสัจสี่ตามมา นะคะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นคือเนี่ยนะมันคือสิ่งเดียวกันแหละนะคะพอคุณรู้แจ้งคือคุณรู้แจ้งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณมันก็รู้แจ้งอริยสัจสี่ไปด้วยตัวของมันเองนะนั้นเราลองกลับไปฟังคลิปที่สิบของครูการเห็นสภาวะสองฝั่งเป็นปกติเลยก็คือการรู้แจ้งอริยสัจสี่มีความหมายเหมือนกันการทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่างก็คือทำงานอย่างรู้แจ้งอริยสัจสี่หรือรู้แจ้งแทงตลอดคือรู้อะไรรู้ทั้งสองฝั่งเลยทั้งฝั่งพ้นทุกข์และฝั่งทุกข์พร้อมๆกันเห็นไหมถ้าเราอยู่ฝั่งทุกข์เราจะอยู่เราจะรู้ฝั่งเดียว คือรู้ฝั่งทุกข์ฝั่งเดียวแต่ถ้าเราอยู่ฝั่งพ้นทุกข์เนี่ยเราจะรู้ทั้งฝั่งพ้นทุกข์และฝั่งทุกข์เห็นไหมรู้ทั้งสองฝั่งเลย อ่ากลับมา กลับมาอยู่กับที่นั่งของเรา นะคะ เพื่อให้ ผู้ที่เข้าคอร์สอยู่ขณะนี้ได้ไปห้องน้ำนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ตอนสัก สิบเอ็ดโมงนะคะ